สายตานะเออกำลังมีประเด็นอยู่นะเออรู้รักสามัคคีเด้อ พี่สาวก็ไม่เอาเด้อวันนั้นนะแอบอยู่เด้อ เออนู่นน่ะนะอะไรอะไรกันก็ไม่รู้ปล่อยผ่านนะจ๊ะนะจ๊ะไม่เอานะจ๊ะ เยอะแยะทุกวันเนี่ยจะไม่ได้ พอละ <laughs> อุ้ยเสียงดัง ขอโทษขอโทษเอาเรื่องจริง ไม่เอาละ ไม่เอาละไม่ต้องละโนสนโนแคร์ละเออตัวเองไม่มาก็อย่าบังคับให้คนอื่นไม่มาเข้าห้องเลยไม่เอาไม่ไม่นั่น อืมจิตใจต้องบริสุทธิ์อะไรอะไรทำด้วยใจก็ต้องทำด้วยใจอย่าไปคิดไปทวงบุญคุณอะไรนักหนา เออใช่ไหมจะไปนอนอะไร <laughs> จะไปนอนอะไรจะจะไปนอยอะไร อ่าไม่น้อยแล้วแหละตอนนี้ดีแล้วแหละถ้าไม่อยู่กับพวกเราอ่ะน้อยแน่นางน้อยแน่เออ นางน้อยแน่แต่ตอนเนี้ยให้เข้มแข็งไว้อะไรก็ให้มันเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดนะอะไรก็ เออมันก็แค่ผ่านนะมันเป็นพายุมันเป็นมรสุมมันเป็นธาตุอากาศมองให้เป็นธาตุอากาศก็คือธาตุอากาศเนาะมาสมเนาะ <laughs> ปล่อยผ่านใช่ปล่อยผ่านไปเลย ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ปล่อยผ่านไม่ไม่เอาอะไรแล้วปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านใช่ที่สุด เราตรงไหนเราที่ว่าเขาให้อะไรความรู้เราเราก็เก็บเกี่ยวเอาไว้เนาะแต่ถ้าถ้าอันไหนมันเป็นพลังลบไม่ต้องเอามา ที่พวงก็เจอมาเยอะแล้วแหละแอดมาส่งห้าปีเลยแต่ตอนนี้คืบคลานไปหมดละ ก็ดูพฤติกรรมนะถ้าสมมติว่าไม่ไหวก็จะไปแอบแอบอยู่ ตอนนี้คืบคลานมาละแต่ก่อนนะโอ้จะเอาเป็นเอาตาย ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่เราไม่มีอะไรอะมาสมให้เราไปกราบเท้าซะเฉยอะมันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะพฤติกรรมอย่างเงี้ย โอ้ยมันเป็น เขาเลิกกันแล้วเขาเลิกทาสกันแล้วอย่าเลย คนเราจิตใจสูงต้องอะไรอะไรก็สูงเห็นว่าเรียนจบเออสูงก็ต้องทำจิตใจให้สูงด้วยอย่าไปบังคับขู่เข็นคนอื่นให้ทำตามตัวเองไม่เอาไอ้พรไพศาลสวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วพระเอกในห้องเราเลิฟเลิฟทีขอบคุณค่ะนี่ไงลมบนไงอยู่กับพวกเราอ่ะ ไอ้พรไพศาลวันนี้นะ ที่ว่าบ่ายสองโมงนะพรุ่งนี้ไม่ได้เข้าห้องใครพรุ่งนี้สำนักงานเรียกตัวแล้วนะคะ จนยาวถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดโอ้ยเนาะจะโผล่ไปวันไหนแล้วก็แขกจะเข้าบ้านที่สิบแปดอีกมาสมเอ้ยงานเข้าค่ะ ลูกสาวว่าจัดหนักให้แม่ <coughs> แล้วก็วห้าเนอะไม่มีอะไรสักอย่างอ่ะ ไม่มีอะไรเด้อแอมก็จะไม่ได้ถ่ายทอดอะไรให้พี่ๆเพื่อนๆเราได้เห็นเด้อวห้าหมด เดี๋ยวไปบวชละ <laughs> ใช่ใช่ <laughs> ใช่มาสมบวชใจบวชใจบวชมาจะบวชใจมานานแล้วแหละ มาสมแอดพรไพศาลสวัสดีนะคะแอดวิภาสวัสดีครับนะคะแอดวิภาเข้ามาให้เกียรติเจ้าของช่องเข้าไปเนี่ยเขาเคารพเจ้าของช่องแค่นั้นแหละเขาไม่มีช่องหรอกแต่เขาเนาะดีมากนะจิตใจเขาสูงมากไม่ใช่ว่าไปตรงไหนไปทะเลาะไปเสี้ยมกันนะเห็นน้องเข้าไปทุกช่องใช่ไหมล่ะ <laughs> ชอบตรงไหนชอบตรงเป็นพระเอกช่องอะนะ <laughs> น้ำหมากระจาย <laughs> ดีนะสีอ่าสีมันนี่สีชมพูเออสีชมพูหรือสีแดงอะไรสักอย่าง มาทุกบ้านเลยสีดำสีแดง <laughs> พี่จ๋าหกสองเปล่า <laughs> หกสอเหรอได้ดิสิบสอก็ยังได้ถ้าเราถ้าเราใจนู่นน่ะเออ ถ้าเราใจบริสุทธิ์ต่อกันอ่ะมันสะสางอะไรก็ต้องสะสางไง ดูแล้วมันสะอาดหูสะอาดตาน่ะนะประมาณนั้นน่ะ เอาหยิบตรงไหนก็ง่ายนั่นแหละห้าสอเขาเรียกห้าสอ โอ้ยพวกพี่พวงกันห้าสอทุกปีแหละสำนักงานอ่ะนะถ้าห้าสอแล้วโอ้โหทุกอย่าง เอางบลงมายังได้เลยพนักงานมีเยอะนะช่วยกันจับนู่นจับเนี่ยมันก็เรียบร้อยประมาณเนี่ย วันนั้นทั้งวันอ่ะห้าสอกันทั้งวันอ่ะเออบ้านเราก็เหมือนกัน มีเวลาก็ห้าสอโอ้ตั้งแต่ขึ้นไลฟ์ไม่มีเวลาห้าสอบ้านตัวเองเด้อ เออสะอาดแต่ว่าตรงที่เราหมุนไปก็หมุนมาเนี่ยแหละตอนเนี้ยเริ่มปฏิบัติแล้วค่ะแขกจะมาค่ะ มันก็หนึ่งปีเขาทำกันหนึ่งหนอะแถวอ่าเขาเรียกประเพณีทางเหนือเนาะแล้วก็ถ้าเราทำเดือนนี้แล้วเดือนหน้าเราก็เบาลงเงี้ยพอดีลูกจะลูกจะเอาแขกมาบ้านเนาะ ก็เลยก็เลยมีงานเข้าแหละเอองานเข้าเต็มเต็มมาแหละเหนื่อย บงตรงเหนื่อย เมื่อคืนนี้หลับเกือบตีห้าเนี่ยมาซ้อม ตะเลิดตะเลิดอ่ะตะเลิดไปห้องนู้นห้องนี้ยาวเลยอ่ะ ไปห้องพี่จงอ่ะน้องจรานพี่วงไปห้องพี่จงอ่ะยาวเลยอ่ะ สวัสดีค่ะแอนรวยไม่เลิกสวัส